นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกเจ็ด เวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาครับ มีโขงช้างมากินดินโป่งที่ทุ่งกวาง และที่เห็นสะบัดงวงอยู่นี้นะครับ จากโครงหน้าแววตาและงา เหมือนพายภูผาอย่างมากเลยนะครับ นี่ครับ ยืนนำหน้าโขงช้างเลยนะครับ โขงช้างนี้เป็นโขงขนาดใหญ่นะครับ มีสมาชิก สิบ กว่าตัวขึ้นไปนะครับ นี่ครับเป็นบริเวณทุ่งกวางนะครับ ยืนอยู่ตรงดินโป่งนะครับ นี่ครับแม่พังก็เล่นดินจะมีความสุขครับ พายภูผาก่อนหน้านั้นนะครับ เดินเดี่ยวอยู่ตัวเดียวนะครับ แอดมินก็เห็นในช่วงเย็นก็เดินอยู่เพียงลำพัง แต่วันนี้เข้าโขงแล้วครับ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นโขงไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ช้างหนุ่มเดินนำหน้าไปแล้วครับ นี่ครับ กึ่งเดินกึ่งวิ่งแล้วครับ เหมือนพายภูผามากเลยนะครับ เดินนำหน้าไปแล้วครับ นี่ครับ ถ้าเป็นพายภูผาก็ได้คุมโขงขนาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีลักษณะเป็นผู้นำสูงนะครับสำหรับพายภูผา ไม่ว่าจะอยู่โขงไหน ก็ได้เป็นผู้นำครับ นี่คือพื้นที่ป่าบริเวณทุ่งกวางนะครับ ด้านหลังเป็นป่าขนาดใหญ่นะครับ สัตว์ป่าก็จะได้อยู่อาศัยครับ บริเวณนี้ห้ามไม่ให้ผู้คนไปรบกวนนะครับ นะครับ กึ่งเดินกึ่งวิ่งครับ เหมือนหนีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดินนำหน้าเข้าป่าไปแล้วครับ ลูกเล็กเด็กแดงก็วิ่งตามแล้วครับเดินเข้าป่าไปแล้วนะครับ นี่ครับเป็นภาพมุมกว้างนะครับ แม่พังก็ค่อยๆเดินตามไปนะครับนี่คือพื้นป่าที่ยังกว้างใหญ่อยู่นะครับ ยังคงอุดมสมบูรณ์ให้สัตว์ป่าได้อยู่อาศัยครับ โขลงช้างค่อยๆเดินตามไปนะครับ รวมทั้ง ช้างน้อยและแม่พังครับ เดินไปเป็นแถวเลยนะครับ ค่อยๆหายเข้าป่าไปทีละตัว ฝั่งตรงข้ามยังมีเสียงร้องของช้างป่าอยู่นะครับ น่าจะยังมีอีกโขลงหนึ่ง